ครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนายสุขสวัสดิ์สำแดงเดชหรือว่าลุงแง่วเล่านิทานนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานเกี่ยวกับ คนติดอ่างกับคนตาบอด สองคนนี้เขาก็ พายเรือไปด้วยกัน ไอ้อ่างเป็นคนพายไอ้ตาบอดก็นั่งหน้า ก็พายเรือกันไป พายเรือกันไปในคลองนะ มันเป็นคลองเล็กๆพายพายไปสักพัก ข้างหน้ามีสะพาน อ่าเป็นสะพานข้ามคลองนะครับ คือ เรือลอดได้แต่ว่าต้องก้มหัวนะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้อ่างก็เห็นสะพาน ก็เลยเอิ้นบอกไอ้ตาบอดเอ้ยตะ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  ยังไม่ทันจะลงพานเลยหัวก็โคกสะพานโป๊กพอหัวไอ้บอดโคกสะพานโป๊กไอ้อ่างก็ตะตะพาน ผ่านไปรอบหนึ่งแล้ว ก็พายกันไปอีกสักพักหนึ่งไอ้อ่างก็เอาอีกแล้วตะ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 หัวไอ้บอดก็โคกสะพานโป๊ก ไปอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ลงพาน ไอ้บอดก็ว่ามึงบอกเร็วๆสิโอ้โหบอกอย่างนี้กูหลบไม่ทันนะ ก็พายเรือกันไปอีกสักพักหนึ่ง ไอ้อ่างก็เอาอีกแล้วตะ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 ไอ้บอดนึกในใจอีทีนี้มึงไม่ได้กินกูหรอกไอ้บอดก็กระโดดนำไปในน้ำเลยตูม เสียงไอ้อ่างบอกตะตะตะเค เท่านั้นแหละไอ้บอดว่ายปนปี้เลย ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับไอ้อ่างกับไอ้บอดนะครับอืมถ้าใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีนิทานมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ